อีกครั้งหนึ่งอยากจะย้ำว่าที่เราบอกว่าใช่และไม่ใช่นั้น ระวังให้ดีเกิดไม่ใช่ขึ้นมาอันตรายเลย
CGN Thai.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี พระคำที่จะแบ่งปันในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือ1พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 ข้อ 25 ถึง 34 หัวเรื่องที่จะแบ่งปันชื่อว่าอ้างพระเจ้าระวังจบไม่สวย
1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 ข้อ 25 ถึง 34
และนี่แน่มีคนผ่านไปเห็นศพทิ้งอยู่ข้างทางและสิงโตยืนอยู่ข้างศพนั้นพวกเขาก็มาบอกกันในเมืองที่ผู้เผยพระวจนะอาวุโสอยู่นั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะผู้ที่นำท่านกลับมาจากทางทราบเรื่องเขาก็พูดว่านั่นคือคนของพระเจ้าผู้ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงมอบท่านไว้กับสิงโตซึ่งได้กัดฉีกท่านและฆ่าท่านตามพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับท่านเขาจึงพูดกับพวกบุตรชายของเขาว่าจงผูกอานลาให้พ่อและพวกเขาก็ผูกอานลาให้เขาจึงไปและพบศพนั้นทิ้งอยู่ข้างทางลากับสิงโตยืนอยู่ข้างศพสิงโตไม่ได้กินศพนั้นหรือกัดฉีกลานั้นผู้เผยพระวจนะก็เอาศพคนของพระเจ้าขึ้นวางบนลาแล้วนำกลับมายังเมืองของตนเพื่อไว้ทุกข์ให้และฝังท่านเสียแล้วเขาวางศพนั้นในอุโมงค์ฝังศพของตนเองและพวกเขาก็ไว้ทุกข์ให้ท่านกล่าวว่าอนิจจาพี่น้องของข้าเอ๋ยหลังจากฝังท่านแล้วเขาก็พูดกับพวกบุตรชายของตนว่าเมื่อพ่อตาย จงฝังพ่อไว้ในอุโมงค์ฝังศพที่ฝังคนของพระเจ้านั้น จงวางกระดูกของพ่อไว้ข้างกระดูกของท่านเพราะว่าถ้อยคำที่ท่านประกาศโดยพระวจนะของพระยาเวห์กล่าวโทษแท่นบูชาในเบธเอลและกล่าวโทษนิเวศทุกแห่งของปูชนียสถานสูงซึ่งอยู่ในเมืองต่างๆของซามาเรียจะสำเร็จอย่างแน่นอน หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้เยโรโบอัมไม่ได้ทรงหันกลับจากทางชั่วของพระองค์แต่กลับให้บางคนในท่ามกลางประชาชนเป็นปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูงใครพอใจจะเป็นปุโรหิตก็ทรงแต่งตั้งเขาให้เป็นปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูงต่างๆและสิ่งนี้ได้เป็นบาปแก่ราชวงศ์เยโรโบอัมเพื่อจะทำลายล้างราชวงศ์นั้นเสียจากพื้นแผ่นดินโลก
อาการตายโหงนั้นคือการตายที่ผิดธรรมดาความจริงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า มักจะถือว่าการตายโหงนั้นเป็นการตายเพราะโพยภัย เวรกรรมหรือสิ่งที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ในอดีตแต่ผมในที่นี้จะพูดถึงบริบทของการตายโหงในรูปแบบที่ว่า ตายแบบ ไม่น่าตายเป็นการตายแบบไม่ปกติ เช่นตายแบบรถชนตายตายแบบรถคว่ำตายตายแบบ ไม่ปกติทั้งหลายไม่เหมือนเรานอนตายหรือตายอยู่ในโรงพยาบาลพระคำของพระเจ้าในที่นี้บอกว่าคนของพระเจ้าที่ถูกสิงทึงและจัดการฆ่าตายนั้นเขาตายอยู่ที่ถนนแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือสิงโตนั้นจะไม่ได้ฉีกร่างของผู้ตาย แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายลาด้วยที่ไปกับ คนของพระเจ้าที่ตาย แต่คนของพระเจ้าตายอยู่กลางถนนจนในที่สุดผู้เผยพระวจนะชราคนนั้นมาพบเข้าแล้วก็ทราบดีว่าคนของพระเจ้านั้นพระคัมภีร์บอกว่านี่แหละคนของพระเจ้าที่ฝ่าฝืนพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงทรงทำให้สิงโตมาฉีกถึงเขาจนสิ้นชีวิตตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเตือนเอาไว้พระเจ้าได้เตือนเอาไว้เวลานี้ผู้เผยพระวจนะชราก็มาเก็บศพของคนของพระเจ้าขึ้นผูกที่อานของลาแล้วก็พาไปเพื่อที่จะเอาไปฝัง ก็เป็นการตายที่ไม่น่าตาย พระคำของพระเจ้าก็ได้พูดต่อไปหลังจากฝังศพแล้วเขาก็กล่าวกับลูกๆว่าเมื่อพ่อตายก็จงฝังศพพ่อไว้ในอุโมงค์ฝังศพเดียวกันกับที่ฝังคนของพระเจ้านี่คือผู้รับใช้ชราได้พูดกับลูกๆพระคำบอกว่าเพราะถ้อยคำที่เขาประกาศไว้โดยพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับแท่นบูชาในเบธเอลและสถานบูชาที่สูงนั้นทั้งหลายในเมืองต่างๆของสมาเรียก็เป็นจริงแน่นอนนั่นหมายถึงว่าพระคำของพระเจ้าได้พูดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตระกูลของเยโรโบอัมพวกเราต้องรู้ว่าเยโรโบอัมนั้นเป็นกษัตริย์ ที่ตั้งตัวขึ้นมาที่ไม่ได้สืบเชื้อสายจากตระกูลของโซโลมอนเยโรโบอัมนั้นเป็นเจ้าแห่งการขบฏ คือออกนอกสายราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดและไม่เพียงแต่กบฏเท่านั้นเองยังดำเนินในวิถีชั่วและร้ายและมีการสร้างรูปเคารพซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้าอย่างใหญ่หลวงคดีต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานั้นก็คือว่าตัวผู้นำ ซึ่งเป็นกษัตริย์นึกว่าทรยศราชวงศ์กษัตริย์เดิมแล้วมาตั้งตัวและมีสมัครพรรคพวกแต่ในที่สุดก็สร้างทีมแห่งการกราบไหว้บูชารูปเคารพนั่นเป็นเหตุให้ถ้อยคำที่มีการประกาศนั้นที่คนของพระเจ้าประกาศเอาไว้เป็นความจริงว่าจะมีการทรยศและจะมีการหักหลังเอาละสิ่งที่คิดว่าถูกแต่ไม่ถูกมีบทเรียนในที่นี้นี่เป็นบทเรียนของวันที่สองก็คือ จะเกิดการตายแบบผิดธรรมชาติ พวกเราระมัดระวังให้ดีนะครับ บางคนที่คิดว่าถูกแต่ไม่ถูกจะเกิดการสูญเสีย อย่างผิดธรรมชาติและใหญ่หลวง ความไม่เชื่อฟัง การกบฏการทรยศการหันหลังให้กับพระเจ้าและไม่เดินตามในสิ่งที่ถูกต้องนั้นย่อมนำพาสู่ความพินาศล้มเหลวและเอาตัวไม่รอด คิดอย่างนี้น่ากลัว เอ๊ะเราเช้าวันนี้พระเจ้ากำลังบอกอะไรพระเจ้าก็บอกว่าพินิจพิจารณาหน่อยบนเส้นทางที่ท่านกำลังเดินไป ไม่ว่าเส้นทางแห่งการทำกิจธุระหรือธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแห่งการรับราชการ ผมเตือนน้องที่ผมถูกใจและรักเขามาก เดี๋ยวนี้เป็นตำรวจที่มียศอยู่ในระดับสูงผมบอกผมไม่เรียกเราตามยศนะเพราะว่ายศเราจะเปลี่ยนอีกเราจะรุ่งเรืองเราจะเจริญผมก็เรียกชื่อของเขาเฉยๆแล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรครับอาจารย์แล้วผมบอกว่าระวังให้ดีเราอยู่ในวงการ ราชการนั้นมีสิ่งท้าทายยั่วยวนแล้วชวนให้เราเห็นว่าน่าเข้าไปมีส่วนแต่การเข้าไปมีส่วนอย่างนั้นนำพาซึ่งความ พินาศและล้มหายตายจากและนำพาซึ่งอนาคตอันไม่น่าที่จะสมใจได้ เอาละผมมีตัวอย่างขอฟังให้ดี มีน้องคนหนึ่งอายุ 44 มานั่งกินข้าวตรงข้ามกับผม ผมก็อ้าวคุยกับเขา ผมก็เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผมบอกอากาศช่วงนี้ร้อนนะโอ้โหถ้าเวลาติดไฟเขียวไฟแดงนะโอ้ยเกรียมเลยฉะนั้นจะสังเกตผู้มอเตอร์ไซค์จะต้องหาทางหลบมุมซึ่งผมก็เข้าใจแกก็บอกผมแกบอกว่าทำงานแล้วมันเหนื่อยนะพอตกเย็นแกจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผมบอกโอ้ ทุกเย็นเลยทุกวันเลยเขาบอกใช่ผมวันหนึ่งเนี่ยประมาณ200อ่ะผมอยู่กับแม่ วันละ200ผมก็คูณ30เข้าไป2 3 6,000 บาท ผมบอกนี่เดือนหนึ่งโอ้คุณใช้ 6,000 บาทนะ เขาบอกใช่ครับผมมีเงินเดือน 11,000 ผมบอกโอ้โห 11,000 ใช้ 6,000 บาทสำหรับแอลกอฮอล์แล้วไม่เพียงแต่เท่านั้นผมบอกเรากำลังทำลายสุขภาพนะใช่ครับพี่ผมรู้ครับโอ้งานนี้นะต้องเลิกนะเพราะว่ามันไม่เพียงแต่บั่นทอนนะถ้าคุณเลิกแอลกอฮอล์ได้เนี่ยคุณประหยัดวันละ200เงินที่ออกมาก็สามารถใช้ทำอะไรได้แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดอะไรก็ขึ้นกับคุณแล้ว คุณแม่ที่คุณอยู่ด้วยต้องมาเป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับคุณแล้วมันจะไหวเหรอ เขาบอกใช่ครับผมตกลงว่าวันนั้นก็ เลี้ยงข้าวเขาเลยเพราะเดือนละ 11,000 โอ้โห ต้องใช้ 6,000 สำหรับการดื่มเครื่องดื่ม เอ๊ะอะไรทำให้เขาคิดว่าดี เขาก็รู้นะว่ามันไม่ใช่และไม่ดีแต่เขาบอกว่า ผมก็เลิกไม่ได้นะ พวกเราทุกคนผมอยากฝากอุทาหรณ์ตอนนี้สำหรับให้ท่านทั้งหลายคิดท่านกำลังดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่ใช่และคิดว่าใช่หรือเปล่า ตรงนั้น หวาดเสียว ธรรมิกชนคนที่รักพระเจ้า ในที่นี้มีบทเรียนก็คือคนของพระเจ้าตายเพราะโดนสิงโตถึงแล้วผู้รับใช้ต้องมาเก็บศพของท่านไป แล้วในที่สุดก็เกิดเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเสียดายเสียใจคนของพระเจ้าแต่มาตายกลางถนนตายแบบผิดธรรมชาติ ขอฝากไว้กับท่านทั้งหลายก่อนที่เรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นกับท่านใครที่คิดว่า โอเค แต่อาจจะไม่โอก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเฮ้ยขอบคุณพระเจ้าไหมพระคำของพระเจ้าวันนี้มาทันเตือนสติพวกเราทั้งหลายเพื่อเราจะเดินในทางที่ถูกต้องอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าขอพระเจ้านำพาให้อะไรดีและถูกต้องที่เราคิดว่าดีและถูกต้องนั้นดีและถูกต้องจริงๆในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อยากจะให้ท่านทั้งหลายแบ่งปันพระพรนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้พันธกิจของ CGN ไทยได้ปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในท่ามกลางท่านทั้งหลายอย่าลืมอธิษฐานเผื่อทีมงานและมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์สนับสนุนท่านทำได้ขอพรของพระเจ้าอยู่กับทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสวัสดีครับ